เคยคิดไหมว่าสักวันหนึ่ง เอ ไอ จะมาเป็นรัฐมนตรีได้จริงๆ เอาจริงนะ นี่ไม่ใช่แค่ในหนัง แต่มันคือเรื่องจริง เมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา Albania ได้ทำสิ่งที่ไม่มีประเทศไหนเคยทำมาก่อน นั่นก็คือการแต่งตั้งดิเอลล่าซึ่งเป็น เอ ไอ หญิงสาวใส่ชุดพื้นเมือง ให้เป็นรัฐมนตรีดูแลการจัดซื้อจัดจ้าง เหตุผลที่ทำแบบนี้ก็ง่ายมาก คือเธอไม่มีทางโดนติดสินบนอย่างแน่นอน นายกรัฐมนตรีบอกว่าใครจะไปข่มขู่หรือให้สินบนคอมพิวเตอร์กันได้ล่ะ แต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เมื่อฝ่ายค้านบอกว่ารัฐมนตรีก็ต้องเป็นคนจริงๆสิ มีบัตรประชาชนอายุเกิน สิบแปด ปี รัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ชัดเจน แล้วถ้า เอ ไอ ตัดสินใจผิดพลาดใครจะรับผิดชอบล่ะ ผู้นำที่ดีของมนุษย์ก็ควรเป็นมนุษย์หรือเปล่า แต่ไม่ว่ายังไง ดิเอลล่าก็ได้เปลี่ยนโลกของการเมืองไปแล้ว และนี่ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคที่ เอ ไอ กับมนุษย์ต้องแบ่งปันอำนาจกัน แล้วคุณคิดว่า เอ ไอ เป็นรัฐมนตรีได้ไหม มาลองคุยกันในคอมเมนต์เลย